คุณผู้ชมพอแตะเรื่องการเมืองนิดหน่อยละกัน
อ่าอ่า
เมื่อวานวันหยุดใช่ไหม
ครับ
ครับ
นายอนุทินก็เขาเป็นเขยระนองเนาะ
อ๋อ
ก็เลยลงใต้ลงระนองไปบ้านคุณจ๋
นี่
อ๋
า
ไปโอ้โหไปไต่กว่าทุกวันเลยนะ
อ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นคาราวานเลยเหรอเนี่ย
อ๋อ
เออมาแบบนี้เลยนี่มีทั้งนั่งสองแถวมีทั้งตีกลองมีทั้งแหลงใต้ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือจะไปขอบคุณคนระนองนั่นแหละนี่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 ลีลาขับรถเนี่ยนะคะนายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยลงใต้ไประนองไปพร้อมกับภรรยาคนสวยคือคุณอนุทินเป็นเขยระนอง
ครับ
ไปกับคุณจ๋าธนนนท์ก็เพิ่งจดทะเบียนสมรสกันเมื่อพรีวาเลนไทน์ที่ผ่านมานอกจากได้เยี่ยมบ้านเกิดของศรีภรรยาแล้วก็ถือโอกาสขอบคุณชาวระนองนะคะ
ครับ
ที่เทคะแนนให้กับนายคงกิจฉัตรมาลีรัตน์ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทย ห้าหมื่นห้าพันยี่สิบหก คะแนนอันนี้อย่างไม่เป็นทางการนะก็ทิ้งห่างคู่แข่งอันดับสองจากพรรคประชาชนที่ได้
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คะแนนก็ห่างกันอยู่ สี่หมื่นสี่พัน กว่าคะแนนนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนายอนุทินก็โชว์ลีลาขับรถเนี่ยเป็นรถสองแถวเป็นรถสองแถวแบบนี้สัญลักษณ์ของระนองเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณอนุทินคุณจะขับทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้นะเครื่องบินก็ขับ
เครื่องบินก็ขับได้
เหรอ
เดี๋ยวใครที่รอเรื่องเลขทะเบียนเดี๋ยวจัดให้แน่นอนแต่ขอเคารพธงชาติก่อนนะจ๊ะ ดูเลยค่ะลีลาขับรถของนายอนุทินขับสองแถวแบบนี้นี่เป็น
อ่า
ครับ
สัญลักษณ์ของระนองเลยนะก็ขับเองแบบนี้ค่ะ
โพธิ์ทอง
เอ
นะ
อ
อ่า
แล้วก็มีใครนั่งข้างมีคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะ
เออ โอ
ด้านหลังด้านหลังเป็นคุณจ๋า
้ อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็คุณไตรสุรีนั่งให้กำลังใจแล้วก็แน่นอนค่ะพอลงพื้นที่มาแบบนี้แล้วมาขอบคุณคนระนองแบบนี้เขาต้องมีทำท่าด้วยนะ
อืม
ทำท่า plus
อ๋อเหรอ
ท่าประจำนี่
นี่
plus เอ้ยถ่ายแบบนี้น่ารักอะโผล่หน้ามาจากหน้าต่างด้านหลังแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ครับครับ
รถคันนี้สายสี่สะพานปลาเห็นทะเบียนยังอะเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายรูปหน้ารถภาพกว้างอะหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งศูนย์สามห้าอ้าว
อยากรู้อายุรถคันนี้กี่
เอ
โอ
ปีแล้วเนี่ย
้
อเออ
สภาพน่าจะมีเกินยี่สิบ
นี่นิสสันบิ๊กเอ็ม
โอ้
นี่แหละ
อ่ารุ่นแรกๆเลยนะเนี่ยของ
โหนี่ปีลึกปีลึก
แล้ว
ของตระกูลบิ๊กเอ็ม
เมื่อวานเนี้ยนะเมื่อวานมันมีช็อตที่แบบในโซเชียลแชร์กันตอนตีกลองอะ
ครับ
ตอนที่ไปศาลเจ้าในตัวเมืองอะค่ะคือเขาเขามีความเชื่อว่าจะต้องตีกลองให้ดังกังวานไปถึงชั้นฟ้า
อ่า โอ้
นายอนุทินก็โอ้โห จังหวะนี้ขอดูหน่อยค่ะเต็มๆหน่อยค่ะ โอ้โห
นี่ไง
อืม
นี่เป็นกลองยังตีไม้กลองเด้งขนาดนี้ถ้าเป็นปี๊บจะขนาดไหนลองคิดดูก็แล้วกันเออ
เออ คือคุณอนุทินน่ะเล่นเครื่องดนตรีได้หลายชนิดเป็นนักดนตรีด้วยแล้วก็นี่จังหวะเนี้ยค่ะที่ตีกลองแล้วมันมีจังหวะที่แบบหนังกลองมันก็คงเด้งไม้กลองมากระแทกหน้านิดนึงแต่ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะคะ
ใช่ใช่ อ่า
ครับ
ส่วนเรื่องของการเจรจาพรรคร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเอ๊ะตกลงกับกล้าทำนี่นี่ยังไงนะเพราะว่าใน Facebook ของนายอนุทินน่ะคือโพสต์เอาไว้ล่าสุดบอกว่าพรรคภูมิใจไทยจะคุมกระทรวงด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจเอง ทั้งมหาดไทยพาณิชย์แล้วก็เกษตรด้วยพี่
อืม
ก็ นะเขาเป็นนะ พรรคใหญ่ที่ได้คะแนนเสียงมากจริงๆเขาก็อยากจะทำงานในในกระทรวงสำคัญสำคัญให้ให้ให้เห็นผลน่ะ
เพราะฉะนั้นจะตกลงกับกล้าทำได้ลงตัวไหมอ่ะเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสเองก็คุมเกษตรอยู่อะค่ะแล้วก็มีรายงานด้วยนะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยได้โควต้ารัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการเนี่ยสี่กระทรวง ได้อะไรไปบ้างเพื่อไทยได้ศึกษาธิการได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอวนะคะแล้วก็กระทรวงแรงงานแล้วอันนี้คือรัฐมนตรีว่าการนะส่วนรัฐมนตรีช่วยก็มีอีกสี่ตำแหน่งด้วยนะคะ
อ๋อเอาเกษตรไปให้เพื่อไทยเหรออ๋อ
เอออันนี้มาเป็นรายงานมานะคุณผู้ชมเ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนในเรื่องนี้
อ่ะถ้ามองมุมนี้ถ้ามองมุมนี้ แล้วกล้าทำอ่ะ กล้าทำนี่ถ้าผมเดานะ
อืม
ถ้าสมมติภูมิใจไทยยังเชิญหรือจะเอานะ
ครับ
ผมว่าก็คงจะต้อง กัดฟันแล้วก็
ได้กระทรวงที่
อ่ะ ก็ต้องเอายอมยอมไปล่ะ
อืม
อืม
ผมยังเชื่อว่า กล้าทำก็อยากเป็นรัฐบาลมากกว่าน่ะ
ครับ
เอออาจจะต้องกัดฟันเอาหรือเปล่าแต่ถ้าหักนี่โอ้โ
อืม
แต่ช่วงหาเสียงของพรรคกล้าทำเนี่ยนะ
หไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อ่า
ก็เน้นย้ำเรื่องการคุมกระทรวงเกษตรมากเลยนะ
ใช่สิ
ว่าจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวรอดูรอดูนะท่าทีภูมิใจไทยว่าจะเอาไว้ไหมกล้าทำและกล้าทำจะเอาไหมกระทรวงที่เขาจะเหลือไว้ให้เนี่ย
จะออกมายังไงเนี่ย อืม
เราเลือกตั้งกันไปวันที่แปดกุมภาพันธ์ใช่ไหม
ค่ะอาทิตย์
อืม
นี่ก็
กว่าละ
สัปดาห์หนึ่งละ
ครับ
อ้าวกกตยังรายงานแค่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยเหรอ
อ๋อมันหยุดหลาย
จนป่านนี้ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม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 
อ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะแต่เรื่องบาร์โค้ด บาร์โค้ดนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนอย่างพวกเราที่ไปใช้สิทธิ์
อืม
ในการลงคะแนนเสียงก็ยังไม่สบายใจว่า
อ่า
ข้อมูลของเราโดยเฉพาะข้อมูลส่วนตัวหรือว่าเราเคยเลือกให้พรรคไหนลงคะแนนเสียงให้ผู้สมัคร เขตของพรรคไหนเนี่ยมันจะถูกล่วงรู้โดยใครหรือเปล่าจนเมื่อวานครับเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง คุณแสวงบุญมีก็โพสต์ Facebook เลยแต่ว่ามีการปรับให้เป็นเห็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้น แล้วก็ชี้แจงกรณีบาร์โค้ดบัตรเลือกตั้งว่าต้องแยกต้องแยกเรื่องมาตรการกระบวนการออกเสียงโดยตรงและลับกับการกระทำผิดส่วนบุคคลเนี่ยออกจากกัน โดยหลักการออกเสียงโดยตรงและลับนั้นเป็นหลักพื้นฐานลงคะแนนด้วยตนเองไม่มีผู้ใดมาทราบได้ ส่วนการใส่บาร์โค้ดถูกนำมาใช้กับหลักการความปลอดภัยของบัตรและความปลอดภัยของการเลือกตั้งที่จะต้องไม่กระทบสาระสำคัญของหลักลงคะแนน เมื่อผู้สังเกตการเลือกตั้งไปถ่ายรูปบัตรที่มีบาร์โค้ดแล้วตั้งข้อสงสัยว่านำไปตรวจสอบผู้มีสิทธิเลือกลงคะแนนให้ใครได้หรือไม่เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่มีทางทราบแน่นอนเพราะการเก็บบัตรต้นขั้วบัตรรายชื่อแยกออกจากกัน ไม่มีผู้ใดเข้าถึงได้โดยไม่มีคำสั่งศาล แต่หากมีผู้ใดพยายามอยากทราบว่าผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้กับใคร การกระทำแบบนั้นถือว่าทำให้การเลือกตั้งเป็นไปแบบไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ท่านเลขากกตยังย้ำว่าการมีบาร์โค้ดนั้นจะทำให้ทราบได้ทันทีว่า
พันสองพันห้าร้อย เก้า ก็
บัตรใบนี้อยู่หน่วยเลือกตั้งใด
จำนวนผู้ มาใช้สิทธิ์นะครับ
เจ้าหน้าที่กปนผู้ใดเป็น
ไม่มีตัวเลข
ผู้ออกบัตร
จะให้ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งภายหลัง
ซึ่งกกตสามารถดำเนินการได้ทันที
ก็
หากพบการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริต
ถือว่า เป็นไปด้วยความ
เบื้องต้นเนี่ยพบทุจริตสองรายแต่ว่าไม่ได้กระทบกับระบบการเลือกตั้งครับเรื่องนี้ท่านเลขาเขาชี้แจงมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
คึกคักนะครับ น่าจะได้ประมาณ เท่าที่ ก็น่าจะประมาณเก้าสิบเลย ครับเดี๋ยวยังไง จะได้แจ้งภายหลังส่วน
ฟังแล้วจะเชื่อจะมั่นใจมากน้อยขนาดไหนคงแล้วแต่คนแล้วล่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการ ลงคะแนน ก็
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุครับอดีตที่ปรึกษานายกได้โพสต์
ข้อ เรียกว่าข้อ
Facebook แบบ Public ด้วยนะแบบสาธารณะสาธารณะเลยบอกว่าช่วงที่ท่านเป็นนิสิตปีหนึ่งคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอ้โหย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย สิบหก เนี่ย
ครับ
ท่านก็เรียนวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญและวิชากฎหมายเลือกตั้งกับศาสตราจารย์สมภพ โหตรกิจ ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการกฤษฎีกาและก็รัฐมนตรียุติธรรมในขณะนั้น แล้วศาสตราจารย์พิเศษธงทองเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านก็มีความรู้เรื่องนี้พอสมควร และท่านบอกว่าการใช้สิทธิเลือกตั้งของผู้ออกเสียงลงคะแนนต้องเป็นไปโดยลับ ซึ่งหมายถึงผู้จัดเลือกตั้งต้องวางระบบด้วยความรัดกุม ไม่ให้ใครล่วงรู้ว่าผู้มีสิทธิเนี่ยออกเสียงอย่างไร แม้แต่กรรมการหรือเจ้าหน้าที่ก็รู้ไม่ได้ระบบเนี่ยต้องปิดสนิท แล้วไม่ใช่เฉพาะในวันลงคะแนนนะแต่จะเป็นวันใดในอนาคตก็ตามที่จะไม่มีใครรู้หรือสืบค้นได้ว่าผู้มีสิทธินั้นลงคะแนนอย่างไรแล้วก็ย้ำว่าง่ายๆแค่นี้ครับนี่แหละคุณผู้ชมฮะ อาจารย์ธงทองท่านก็ บอกไว้แบบนี้ให้ทัศนะไว้แบบนี้ครับ